สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาดูรถ Nissan Almera ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น VL สีขาวหลังคาดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 664,000 บาทค่ะ วันนี้เพิ่งมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดาวเพียง 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตของ LUMGA นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ ตัดกับสีขาวค่ะ ไฟด้านหน้าเป็นระบบ LED นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งพาไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนล้อให้นะคะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 215 45 R17 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นแม็กของเลนโซ่ค่ะ ลูกค้าเลือกลายนี้นะคะ เป็นแม็กลายใหม่เลยค่ะ มีข้อเบรกสีแดงนะคะ น็อตล้อสีดำค่ะ ดูสวยงามมากๆนะคะ สเกิร์ตด้านข้างสีขาวตัดด้วยสีดำเงานะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำเงานะคะ มีไฟเลี้ยวเป็น LED เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เพิ่งแถมกันสาดให้ด้วยนะคะ ติดตั้งฟิล์มกรองแสงของไฮคู่ค่ะ เกรดเซรามิกอย่างดีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะคะ แม็กขอบ 17 ค่ะ ดูสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะ มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าค่ะ สเกิร์ตด้านหลังเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเทาค่ะ สีเทาด้านข้างด้านล่างนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีท่อนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นแบบมีท่อก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ แบบ3ท่อนะคะ ตกแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก่อนออกรถ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูท้ายสัมภาระกันบ้างค่ะ ท้ายสัมภาระของเรานะคะ ความจุอยู่ที่ 490 ลิตรเลยค่ะ ซึ่งกว้างมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยค่ะ คันนี้เพิ่งแถมถาดวางของท้ายรถให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูภายในบ้างค่ะ ภายในรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ คอนโซลจะเป็นสีเบจค่ะ พวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ สะดวกสบายมากๆค่ะ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ TFT ค่ะ ขนาดเครื่องเสียง 8 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ กระจกมองหลังนะคะ แบบไร้ขอบค่ะ ภายในเป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ โมเล่โคโดเล่ค่ะ ไม่สะสมความร้อนนะคะ นั่งสบายตลอดทุกการเดินทางค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ เป็นปุ่ม push start นะคะ รุ่นนี้ สะดวกสบายมากๆค่ะ เบาะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานเลยค่ะ ลายเบาะสวยมากนะคะ ไม่สะสมความร้อนด้วยค่ะ เดินด้ายตะเข็บนะคะ ด้านหลังนั่งสบายนะคะสำหรับรถนิสสันของเราค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นดาวน์เพียง 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆสามารถทักผึ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-742-3994 หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ผึ้งยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผึ้งขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ